สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพายและช่อง The Helper อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้พายขับรถค่ะ แล้วก็เจอดอกไม้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นไม้ที่มีตรงปลายดอกเป็นดอกสีเหลืองนะคะ ชี้ขึ้นข้างบนค่ะ ลักษณะตอนแรกเลยพายยอมรับค่ะที่เห็นตอนแรก นึกว่าเป็นดอกขี้เหล็กค่ะ เพราะลักษณะดอกคล้ายกันแหละ แต่ว่าใบก็ไม่เหมือนดอกก็ไม่เหมือนสักทีเดียวค่ะ เมื่อซูมดูใกล้ๆถึงได้เห็นว่าอ๋อ นี่คือดอกนนทรีนั่นเองค่ะ หลายๆคนน่าจะเคยคุ้นชื่อ หรือได้ยินคำว่านนทรีมาก่อน สำหรับพายนะคะ เมื่อได้ยินชื่อตอนแรกก็นึกถึง BTS ช่องนนทรีนั่นเองค่ะ ซึ่งจะหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วมีสกายวอล์กที่สวยงามที่คนชอบไปถ่ายรูป หรือถ่าย MV Music Video กันค่ะ ค่ะ และในตัวของดอกนนทรีนะคะ ยังเป็นไม้ประจำจังหวัดถึง 2 จังหวัดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือนนทบุรีและพิษณุโลกค่ะ ในส่วนของตัวต้นนนทรีเองนะคะ เป็นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดนนทบุรีค่ะ นอกจากนี้เนื่องจากนนทรีนะคะ เป็นไม้ที่อยู่คู่เมืองไทยมายาวนาน จึงเป็นไม้ประจำสถานศึกษาหลาย ๆ แห่งนะคะ ที่น่าจะรู้จักกันทั่วไปก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองค่ะ นนทรีนะคะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ความสูงอาจจะถึง 10-25 เมตรเลยทีเดียว มี2ชนิดค่ะ ก็คือเป็นนนทรีบ้านและนนทรีป่าค่ะ สังเกตนะคะ เปลือกต้นจะเป็นสีเทาอะค่ะ สีเทาอ่อนๆนะคะ ค่อนข้างเรียบ หรืออาจจะแตกเป็นสะเก็ดเล็กๆได้ค่ะ ใบนะคะ จะเป็นใบประกอบเล็กๆแบบขนนกค่ะ ผลิใบออกพร้อมกับผลิดอกในฤดูร้อนนะคะ ซึ่งตัวถ้าเป็นชนิดนนทรีบ้านนะคะ ใบจะให้ใบเขียวทั้งปีค่ะ มองไปก็ฝอยๆคล้ายๆกับใบกระถินเหมือนกันนะคะ หรือถ้ามองดีๆจริงๆแล้วใบจะคล้ายกับราชพฤกษ์มากเหมือนกันนะคะ เพราะเขาเป็นพืชในวงถั่ววงเดียวกันเลยค่ะ ดอกนะคะจะเป็นดอกสีเหลืองค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ออกเป็นช่อๆตรงใกล้ๆปลายกิ่งนะคะ เมื่อดอกโตเต็มที่เนี่ย ผลแห้งก็จะแก่เป็นฝักแบนๆแบบนี้ค่ะ รูปฝัก รูปรีนะคะ โคนจะสอบเล็ก สีน้ำตาลอมม่วงค่ะ เมื่อแก่นะคะจะมี 1-4 เม็ดต่อฝัก และฝักจะไม่แตกออกค่ะ สำหรับช่อดอกนะคะ ช่อดอกแบบนี้เราจะเรียกว่าช่อดอกแบบกระจะนะคะ ซึ่งก็คือหมายความว่าจะมีดอกเนี่ย มีก้านเป็นของตัวเองนะคะ มีก้านย่อยแยกออกจากแกนกลางค่ะ แล้วแต่ละดอกก็จะมีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ ซึ่งก็อาจจะทยอยบานนะคะ จากดอกตรงโคนไปหาตรงปลายของดอกนะคะ ลักษณะนี้จะเรียกว่า ทรงช่อดอกแบบกระจะค่ะ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ จริงๆแล้วนอกจากนนทรีนะคะ ทรงช่อดอกแบบกระจะก็ที่จะเห็นบ่อยๆเลยก็คือจะเป็นดอกกล้วยไม้ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าจะมีดอกย่อยขนาดเท่าๆกันค่ะ แตกออกจากกิ่งตรงกลางค่ะ และอีกดอกหนึ่งก็คือจะเป็น หางนกยูงค่ะ ซึ่งจะให้ดอกแบบช่อกระจะเหมือนกันค่ะ กลับมาดูที่ดอกนนทรีของเรานะคะ ดอกก่อนที่จะบานอาจจะเป็นตุ้มกลมๆแบบนี้ มองไปก็จะคล้ายกับดอกขี้เหล็กอยู่เหมือนกันนะคะ และเมื่อบานนะคะ ก็จะมีกลีบเลี้ยงทั้งหมด 5 กลีบด้วยกันค่ะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ต้นนนทรีนะคะ จะนิยมปลูกทั่วๆไปเลยค่ะ เพราะว่าเป็นไม้ที่โตไวนะคะ ปลูกง่าย มีความแข็งแรงทนทานค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถให้ร่มเงาได้อีกด้วยค่ะ เพราะต้นเขาจะเป็นลำต้นที่ใหญ่และแผ่กิ่งก้านสาขาค่ะ ซึ่งมักจะเห็นนะคะ ปลูกประดับทั่วๆไปเลยค่ะ รีสอร์ท สวนทางเดินริมถนน หรือที่จอดรถค่ะ เพราะว่ากิ่งก้านที่เยอะเนี่ย นอกจากจะให้ร่มเงาแล้วค่ะ จะสามารถป้องกันลมได้ดีอีกด้วยค่ะ นี่จะเห็นน้องแมงมุมตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ ดูไกลๆนึกว่าว่าวเล็กๆนะคะ ลอยต้านลมอยู่ ในส่วนของใบนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ เพราะฉะนั้นในใบเขาจะมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูงค่ะ เวลาที่เขาทิ้งใบลงมาที่โคนเนี่ยค่ะ ก็จะเท่ากับ การเติมธาตุไนโตรเจนให้กับดิน ทำให้ดินที่ใต้โคนของเขาเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เวลาหน้าฝนเนี่ยจะมีพวกไส้เดือนเต็มไปหมดเลยค่ะ ในด้านของการใช้งานนะคะ ลำต้นของต้นนนทรีนะคะ จะเป็นไม้เนื้อแข็ง ให้สีน้ำตาลอมชมพูค่ะ สามารถนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้เหมือนกันค่ะ ที่เจอบ่อยๆก็จะนำไปเป็นโต๊ะชั้นวางของโซฟาหรือว่าชุดอาหารค่ะ นอกจากนี้นะคะ เปลือกไม้ของเขาสามารถเอาไปต้มกับน้ำ จะให้เป็นสีออกเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยจะเอาไปย้อมพวกผ้าฝ้าย ผ้าบาติก ผ้าปาเต๊ะค่ะ หรือไม่ก็ย้อมแพย้อมอวนค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ ต้นนนทรีจะปลูกด้วยเมล็ดค่ะ ก็คือถ้าได้น้ำดีดินดีเนี่ยจะโตไวนะคะ 2 ปีก็จะให้ร่มเงาแล้วก็มีดอกให้ชมกันได้เลยค่ะ ดอกนี่จะออกเยอะในช่วง กุมภาถึงมีนาคมนะคะ และยังต้องแยกกันนะคะ ระหว่างนนทรีบ้านและนนทรีป่าหรือที่เรียกว่าอะรางนะคะ โดยทรงดอกจะต่างกันนะคะ ถ้าเป็นนนทรีป่าเนี่ยดอกจะห้อยย้อยลงมาแบบนี้ แต่ถ้าเป็นนนทรีบ้านนะคะ ลำต้นดอกจะ ตั้งตรงชี้ขึ้นไปบนฟ้าค่ะ นอกจากนี้ยังต่างกันตรงรากนะคะ ถ้าเป็นนนทรีป่าเนี่ยรากเขาอาจจะลอยแล้วก็มีการเซาะพื้นดินได้มากกว่านนทรีบ้านทั่วไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันก็คืออะรางหรือนนทรีป่าเนี่ยค่ะจะมีการผลัดใบ ส่วนนนทรีบ้านจะไม่มีผลัดใบเขียวขจีตลอดทั้งปีค่ะ โดยรวมนะคะ ต้นนนทรีนะคะ เป็นไม้โตไวเลี้ยงง่าย ให้ร่มเงาได้ดี มีดอกสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ อ๋อแล้วก็นนทรีนะคะ เป็นไม้ที่มีค่านะคะ มีค่าจริงๆค่ะ เพราะสามารถเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้ค่ะ อยู่ในลำดับที่ 27 นะคะ และก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณภาพประกอบนะคะ ที่พายได้นำมาใส่ไว้ในคลิปด้วยนะคะ พายได้ให้เครดิตไว้ในภาพแล้ว ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ ติดตามดูมาจนถึงตอนนี้ บ๊ายบายค่ะ